สวัสดีครับผมหนูครับ
สวัสดีครับผมคุณนิครับ
นะครับวันนี้นู๋นิ channel ของเรานั้นมีรายการใหม่เกิดขึ้นมาหนึ่งรายการครับคุณนิครับ
ครับคอนเทนต์นี้ก็คือนู๋นิสายเปย์ครับผม
อ้าวแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี แรกเลยสำหรับนู๋นิสายเปย์ครูนิ
ครับ
วันนี้เราจะเปย์อะไรให้กับ เอฟ ซี ของเราดีครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะมอบของสมนาคุณที่เป็นสิริมงคล
อืม โอ้โห
ให้กับ เอฟ ซี ของเรา
อ่ะฮะ
นั่นก็คือนารายณ์ทรงครุฑแห่งวัดดอนขนาดครับ
ฮะ นารายณ์ทรงครุฑเลยเหรอโอ้ยมีทั้งหมดกี่องค์เนี่ย
ใช่ครับ อ่าเราเตรียมไว้สามองค์ครับให้สำหรับเอฟ
สามองค์
ซี ของเราครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นอยากร่วมสนุกกับเราใช่ไหมครับ เอฟ ซี ลองตามไปดูคอนเทนต์วัดดอนขนาดกับเรา
อ่าฮะ
แต่ก่อนที่จะตามไปดูคุณหนูครับลองบอกสิว่า
ว่าไง
เราจะมีกติกาอย่างไรให้กับ เอฟ ซี ของเราครับ
อ้าวกติกาสำหรับท่านที่อยากได้องค์ครุฑสามองค์นี้ไปง่ายๆครับย้อนกลับไปดูคลิปที่เราพาไปทำบุญไหว้พระที่วัดดอนขนาด
ครับ
แล้วตอบให้ได้ว่า เราพาไป ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดดอนขนาดทั้งหมดกี่สิ่งแล้วก็อะไรบ้าง
โอ้พอจะบอกไว้ได้ไหมครับ
บอกใบ้เหรอได้ครับแบะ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 เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ นี่บอกไปแล้วเหรอ
แน่นอนบอกใบ้แล้ว
อ้าวแล้วผมว่า เอฟ ซี ไม่เข้าใจแน่เพราะฉะนั้นอยากเข้าใจใช่ไหมครับ
อือ เป็นไง
ไปดูเลยที่คอนเทนต์วัดดอนขนาด
อือ
นะครับแล้วท่านจะได้ร่วมสนุกกับเราแล้วท่านก็จะได้นารายณ์ทรงครุฑไปเป็นสิริมงคลต่อตัวเองครอบครัวด้วยครับ
เออนะครับบอกใบ้ง่ายๆครับมีอยู่สามสิ่งที่วันนั้นผมพาไปขอพรไหว้พระ
นะครับ ครับ
ฉะนั้นท่านใดย้อนกลับไปดูแล้วอยากได้องค์ครุฑนะครับรีบคอมเมนต์ตอบมาอ่าคอมเมนต์ตอบมาเลยนะครับ
อ่า เม้นเข้ามา ครับ
อ่าสำหรับสามท่านแรกที่ตอบถูกทั้งสามจุดที่เราพาไปขอพรที่ไหนมาบ้างจะได้รับองค์ครุฑไป
ครับเราจะส่งให้ถึงที่เลย
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากสนุกกับเราอยากร่วมกิจกรรมดีกับเรานะครับอย่าลืมนะครับเปิดดูคอนเทนต์นู๋นิ
อือหือ
channel และนู๋นิสายเปย์นะครับแล้วก็อย่าลืมครับคุณคุณหนูครับ
อ่าฮะ อย่าลืม ว่ายังไงอย่าลืมเรื่องอะไร
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนู๋นิ
เออ
channel ด้วยนะครับ
เออแล้วเราจะมาเปย์กันเรื่อยๆครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย